สวัสดีครับสวัสดีครับพี่กชา
สวัสดีครับ
ครับเดี๋ยวให้พี่คชาแนะนำตัวกับคุณผู้ชมหน่อยฮะ
ก็สวัสดีครับผมคชานนทนันท์นะฮะก็มาจากบ้าน AF ครับผม
โอเคผลงานที่เพิ่งผ่านมาเร็วๆเนี่ยครับพี่คชามีงานเพลงหรือว่างานซีรีส์ไหมฮะ
ก็ถ้าเป็นผลงานที่เพิ่งผ่านมาเร็วๆนี้ใช่ไหมฮะถ้าเป็นงานซีรีส์ก็ที่เพิ่งจบไปเมื่อช่วงต้นปี
ครับ
ซีรีส์ของช่อง True for You ฮะชื่อเรื่องว่า Fly to Fin ครับผมแล้วก็ช่วงนี้ก็จะเป็นงานเพลง
อืม
ก็จะมีเพลงรอฉันอยู่ตรงนั้นแล้วก็มีอัลบั้มคชา
อืม
Lonely Planet ครับ
อืมต้องไปหาซื้อมาฟังกันแล้วนะฮะ ครับผมก็อยากจะถามพี่คชาว่า
อืม
แรงบันดาลใจในการเข้าวงการบันเทิงเนี่ยมันเริ่มจากจุดไหนอะฮะ
ถ้าพูดถึงแรงบันดาลใจในการเข้าวงการบันเทิงของพี่ใช่ไหมฮะก็น่าจะเป็นจาก น่าจะมาจากตั้งแต่ตอนเด็กๆว่าเอ้ยเราชอบร้องเพลงเนี่ยแล้วเราก็แบบ
ครับ
มีความมั่นใจที่แบบทึกทักเอาเองเลยนะว่าแบบ เราโตมาเนี่ยเราน่าจะแบบร้องเพลงได้ดีสุดอะเพราะเราเคยลองทำอะไรหลายๆอย่างนักกีฬาเราก็เคยลองมาแล้วมันก็ไม่ work หรือแบบ
อืม
ลองทางอื่นก็ลองดูแล้วรู้สึกว่ามันแบบเฮ้ยมันไม่ใช่ทางของเราเราก็เลย ปักใจเชื่อว่าเอ้ยทางนี้แหละเราจะต้องทำมันให้ได้ดี
อืมตอนเล่นกีฬาเล่นอะไรฮะ
นักกีฬาว่ายน้ำครับผม
โอ้เป็นนักกีฬาว่ายน้ำแต่ก็คือเราลองมาแล้วหลายอย่างใช่ไหมฮะ
เป็นนัก ได้ลองนักกีฬาว่ายน้ำมาแล้วแล้วก็อย่าง เพื่อนๆคนอื่นๆเนี่ยเขาก็จะคิดกันได้เร็วว่า โตขึ้นอยากเป็นอะไรบางคนอยากเป็นวิศวะบางคนอยากเป็นหมอหรืออยากเป็นอะไรเนี่ยเราก็จะตอนนั้นเราก็คิดไม่ออกว่าเราจะเป็นอะไรดีจนมาได้แบบได้มีโอกาสได้มาร้องเพลงได้มาเรียนร้องเพลงแล้วรู้สึกว่าเฮ้ย
ครับ
มันเป็นอีกทางหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเราทำแล้วเราชอบ เราก็เลยคิดว่า
อืม
นี่แหละจะลองทำทางนี้ให้ดีที่สุด
ก็คือมีตั้งแต่ตอนเด็กๆเลยว่างั้นเถอะ
น่าจะประมาณอายุประมาณ15-16ที่แบบ เริ่มเริ่มเริ่มมั่นใจแล้วว่าช่วงนั้นมีไฟอยู่
ยังวัยรุ่นวัยรุ่นอยู่ <laughs> อ่า มีไฟอยู่ก็เลยมาประกวด AF ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
เป็นไงฮะมีความกดดันไหมฮะตอนประกวด AF
ความจริงมันมีความกดดันอยู่ทุกๆเวทีนะแต่มันขึ้นอยู่กับว่ามีมากหรือมีน้อยขนาดไหนอย่างเวที AF ก็มีเพราะว่าเรามาประกวดเวที AF เนี่ยประมาณ3ครั้ง
สามครั้งเลยนะฮะ
ครั้งแรกไม่ได้กลับไปไปซ้อมมาใหม่ไปเตรียมตัวมาใหม่ว่า เราไม่ดีตรงไหนหรือเราพลาดอะไรครั้งที่สองไปมันก็ดีขึ้นนะแต่เราก็ยังไม่ได้เราก็ต้องกลับมาดูตัวเองอีกว่าตรงไหนที่เราควรพัฒนาเพิ่ม จนมาถึงครั้งที่สามเนี่ยพอได้มาแล้วมันก็รู้สึกว่าเฮ้ย ไอสิ่งที่เราเคยเชื่อไว้อะ อย่างน้อยมันก็ส่งผลสำเร็จนะ มันก็ทำให้เราเข้ามาอยู่ได้นะ
อืม เรียกได้ว่าเป็นความพยายามล้วนๆเลย
ใช่ฮะเพราะว่าผมว่าไม่ว่าจะทำอาชีพอะไรมันก็ต้องใช้ความพยายามเหมือนกัน
ครับ แล้ว อ่าอาชีพใน เขาเรียกได้ว่าอะไรนะนักร้องหรือว่า
อืม
คนที่อยู่ในฐานะเบื้องหน้าในวงการบันเทิงเนี่ย
ครับผม
มันมีนิยามยังไงของพี่คชา
นิยามยังไงเหรอฮะ
การที่เราได้เป็นศิลปินหรือว่าการที่เรามีคนจับตามองมากมายอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ก็ อืม ถ้าในนิยามของตัวผมเองเนี่ยผมคิดว่าการที่เรามาทำงานเบื้องหน้า แน่นอนว่าคนมีคนจับจ้องมีคนมองดูมีคนเห็น เป็นร้อยๆต่างอายุต่างเพศต่างวัย
ครับ
อย่างแรกที่ต้องทำเลยก็คือเราก็ต้องประพฤติปฏิบัติตัวให้ดีแหละเพราะว่าไม่ใช่จะมีแต่ผู้ใหญ่ที่แบบจับจ้องเราดูอย่างจับดูเราอย่างเดียว
ครับ
ยังมีเด็กที่บางคนเขาอาจจะแบบเอ้ยยังไม่บรรลุนิติภาวะหรือแบบยังตัดสินใจรับผิดชอบชั่วดีไม่ได้เพราะฉะนั้นการที่เราทำงานตรงนี้นอกจากจะมีผลงานที่ดีแล้ว ฝึกปรือฝีมือตัวเองแล้วสร้างผลงานที่ดีออกไปอีกอย่างหนึงก็คือการประพฤติปฏิบัติตัวให้ดีเพื่อจะเป็นแบบอย่างให้กับ เด็กรุ่นต่อๆไปที่เขาเห็นว่าเฮ้ย
อืม
พี่คนนี้ทำแบบนี้แล้วเฮ้ยดูดีอะโตขึ้นฉันอยากทำบ้างหรือฉันอยากทำตัวแบบนี้บ้าง ซึ่งถ้าเราทำออกมาดีน้องๆรุ่นหลังๆเขาก็ ทำตามเรา
อ๋อเรียกได้ว่าเป็นการเหมือนกับว่าเป็นต้นแบบให้เยาวชนอะไรประมาณนี้
เหมือนแบบว่า ถ้าเราดีแล้วเราควรจะดีทั้งเบื้องหน้าแล้วก็เบื้องหลังนะครับ
อืม ก็ นะฮะก็เพื่อเยาวชนเลยแล้วกันตรงนี้
อืม
ส่วน มุมมองของ คนในวงการบันเทิงเนี่ยไม่ว่าจะเป็นงานเพลงหรือว่างานซีรีส์อะไรเงี้ยเรามีมุมมองต่องานเพลงวงการไทยเนี่ยยังไงหรือว่าของซีรีส์ยังไง
ก็ถ้าพูดถึงเรื่องซีรีส์ก่อนก็ได้ครับผมที่เพิ่งเคยเล่นมาถามว่ามีมุมมองยังไงใช่ไหมฮะก็
ครับซีรีส์ครับ
วงการภาพยนตร์วงการซีรีส์ผมว่ามันก็มีการพัฒนา ขึ้นมาเร็วพอสมควรนะฮะไม่ว่าจะเป็นเทคนิคใหม่ๆที่เข้ามาซึ่งจะแตกต่างโดยจากยุคเก่าซึ่งมีอะไร มีเทคนิคใหม่ๆเข้ามารวมถึงการเขียนบทที่แบบดูแตกต่าง
ฮะ
ออกไปมันก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีทำให้ เขาเรียกว่ายังไงอะ ไม่รวมไปถึงวงการภาพยนตร์วงการซีรีส์ก็ดูมีการพัฒนามากขึ้น เขาเรียกว่ามีการตื่นตัว
วงการบันเทิงไทยเนี่ยถือว่าแบบถีบตัวเองมาเร็วเหมือนกันนะ
เร็วครับเร็วมากๆแล้วก็มีการเขาเรียกว่ายังไงไม่ได้อยู่นิ่งหยุดอยู่กับที่มีการพัฒนาอยู่ตลอดเวลา
พัฒนาต่อเนื่อง
เราสามารถสังเกตเห็นได้จาก หน้าสื่อหรือว่าอะไรก็ตาม
ใช่นะถ้าเกิดย้อนไปเมื่อ10 ถึง 20 ปีก่อนนี่ไม่ <laughs> คน
มันจะเป็นมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งฮะ
ไม่ใช่แบบเนี้ย ฮะ
ก็จะเปลี่ยนไป
ตอนนี้ถือว่าก็ก้าวหน้าไปพอสมควรนะฮะ
ใช่ครับผม
แล้วพี่อยากคิดว่าประโยชน์ของ
อืม
ซีรีส์อย่างเงี้ยฮะ มันมีอะไรหรือเปล่าในของซีรีส์คนดูจะได้ประโยชน์อะไรจากตรงนี้อะฮะ
ถ้าพูดถึงประโยชน์ของคนดูที่ดูซีรีส์แล้วจะได้ประโยชน์อะไรใช่ไหมฮะ
อ่าสื่อบันเทิงเงี้ยฮะ
อืมอย่างแรกเลยนะฮะสำหรับตัวคชาเองคชาคิดว่า ได้ความสนุก คืออย่างแรก
ครับ
คนดูแบบบางครั้งอยากจะดูเพื่อผ่อนคลายดูเพื่อแบบเฮ้ยเราทำงานมาเครียดๆเราอยากจะหาอะไรดูสักเรื่องหนึ่งที่แบบดูแล้วเราแบบเออลืมเรื่องงานไปเรามาสนุกกับตรงนี้อย่างแรกคือแน่ๆคือได้ความผ่อนคลาย
อ่าหนึ่งเราได้ความผ่อนคลาย
แล้วก็อย่างที่สองที่ได้มาผมเชื่อว่าในภาพยนตร์ในละครในซีรีส์ทุกๆเรื่องอ่ะจะมีข้อคิดดีๆแฝงอยู่แล้วยิ่งช่วงหลังๆช่วงนี้ฮะมีซีรีส์น้ำดีละครน้ำดีที่เขาทำออกมาเยอะแยะมากมาย บางเรื่องก็สอนให้รู้จักความกตัญญูบางเรื่องก็รู้จักสอนให้แบบ
ครับ
เรื่องการเขาเรียกว่ายังไงไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรค มันขึ้นอยู่กับว่าคนดูอย่างเราเนี่ยจะสามารถหามุมมองตรงนั้นเจอไหมหรือแบบถ้าหาเจอเนี่ย เราจะสามารถเอามาปรับใช้ในชีวิตของเราได้ไหม ผมว่าเดี๋ยวนี้ซีรีส์หรือละครทุกเรื่องส่วนใหญ่เนี่ยมีตรงนี้หมดแล้วก็
อืม
นั่นแหละอย่างที่บอกไปอย่างแรกเราดูแล้วได้สนุกแล้ว
มันมันสนุกแน่ๆใช่ไหมฮะ
อย่างที่สองคือเราได้สาระด้วยนะครับผม
อืมก็ถือว่าเป็นมุมมองที่ดีมากๆนะฮะเพราะไอ้การดูอะไรเงี้ยเราสามารถเอามาปรับใช้กับชีวิตประจำวันเราได้หรือว่าเป็นอุทาหรณ์เตือนใจก็ได้
เรียกได้ว่าได้ทั้งสองอย่างฮะได้ทั้งสนุกได้ทั้งสาระอย่างเงี้ยผมว่าโอเคถือเป็นเรื่องที่ดีมาก
ควบกันไปเลย ใช่ไหมฮะ แล้ว พี่คชาเนี่ยอยากฝากอะไรถึงคนที่แบบเสพ ในเรื่องของสื่อวงการบันเทิงว่าจะเป็นข่าวหรือว่าเป็นละครอะไรอย่างเงี้ย
ก็
การเสพสื่ออะฮะ
สมัยนี้ใช่ไหมฮะ
ครับ
ด้วยความที่มันเป็นยุคที่เรียกได้ว่ายุคไอทีเนาะโซเชียลเร็วมาก
โซเชียลใช่
ไม่ว่าจะเป็น Twitter Instagram หรืออะไรก็ตามฮะเพราะฉะนั้น จากปกติเราต้องมีวิจารณญาณอยู่แล้วเนี่ยเราต้องมีสติเพิ่มมากขึ้นเยอะกว่าเดิมเพราะว่าบางข่าวเนี่ยออกมาเร็วมากๆแล้วแบบบางทีเราอาจจะขาดสติโดยไม่ได้แบบยังคิดว่าเฮ้ยนี่มันคือ
ครับ
เนื้อข่าวทั้งหมดหรือเปล่าหรือมันเป็นแค่มุมหนึ่งของข่าวหรือมันจะเป็นทั้งหมดเราก็ต้องมีสติมากขึ้นครับผมในการเสพสื่อต่างๆนะฮะ
มันจริงหรือเปล่า
ผมคิดว่าอย่างนั้น
ครับก็ได้ข่าวมาว่าพี่คชาเนี่ยก็ทำรายการเกี่ยวกับ รีวิวหนังอะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับทำรายการรีวิวภาพยนตร์ที่จะเข้าใหม่มันแต่ละสัปดาห์ชื่อรายการว่า Cinepop ครับ
ของช่องไหนฮะ
ของช่อง True Vision ครับผม
อืมมันมีความน่าสนใจยังไงบ้างในตัวที่มุมมองของเราที่มีต่อรายการ
ถามว่ามีความน่าสนใจยังไงใช่ไหมฮะในฐานะ คนที่มีโอกาสมาทำพิธีกรตรงนี้คือ
ใช่ใช่ใช่
ครั้งแรกเนี่ยตัวคชาเองเนี่ยไม่ค่อยได้รู้เรื่องภาพยนตร์เท่าไหร่แล้วมีโอกาสได้ทำตรงนี้เหมือนแบบเราต้องทำการบ้านไปโดยปริยายว่าเฮ้ย
ครับ เราต้องศึกษานะ
ต้องศึกษาหนังที่จะเข้ามาในแต่ละสัปดาห์เนี่ย คือเรื่องอะไรเราไปดู trailer มาหรือยังเราไปค้นหาข้อมูลมาหรือยังเพราะว่าถ้าเราไม่ทำการบ้านตรงนี้เราก็คงเป็นเขาเรียกว่าเป็นหน้าที่เป็นสื่อที่ดีให้กับคุณผู้ชมไม่ได้
ครับ
เพราะแบบถ้าเราไม่มีข้อมูลที่แน่นพอแล้วเราเขาเรียกว่าเสนอออกไป
ฮะ
คุณผู้ชมหรือแฟนๆรายการที่ชมอยู่เขาก็จะได้รับข้อมูลที่ผิด อย่างเงี้ย
อ่าถ้าเราไม่แน่นพอใช่ใช่
ผมว่าเราก็ต้องรับผิดชอบตรงนี้ด้วยนะฮะในส่วนหนึ่งแล้วก็พอได้มาทำตรงนี้เนี่ยก็ทำให้เราได้รู้เรื่องภาพยนตร์มากขึ้นได้รู้เรื่องภายในวงการภาพยนตร์มากขึ้นก็ถือว่าสองต่อได้ทำพิธีกรด้วยได้รู้เรื่องมากขึ้นด้วย
ครับ สองต่อ อืมคนดูก็ได้แบบโอ้โหเข้าใจแล้วประมาณนี้ใช่ไหมฮะแบบ trailer
ลองดูครับผม Cinepop อะ
นะก็ติดตามสุดท้ายครับผมอยากให้พี่จะฝากผลงานที่กำลัง on air อยู่หรือว่าเป็นโปรเจกต์ใกล้ๆนี้อะไรเงี้ย
ได้ครับผมก็ช่วงนี้นะฮะก็จะมีซิงเกิลครับชื่อเพลงว่ารอฉันอยู่ตรงนั้นนะฮะแล้วก็อัลบั้มคชา
ครับ ในกล้องนะฮะ อืม
Lonely Planet ก็ดาวน์โหลดได้ทาง iTunes นะครับผมแล้วก็ช่วงต้นปีหน้าเนี่ยจะมีถ่ายซีรีส์ของ GMM ทั้งหมด1เรื่องเดี๋ยวเราไปรอดูกันว่ามันจะเป็นเรื่องอะไรนะฮะยังไงก็ฝากติดตามทุกๆผลงานด้วยครับขอบคุณมากครับ
ครับ นี่ก็เป็นมุมมองของพี่คชาที่มีต่อสื่อวงการบันเทิงนะฮะก็ยังไงก็ฝากติดตามผลงานพี่คชาด้วยนะครับสวัสดีคร
ขอบคุณครับขอบคุณคัรับ
บขอบคุณครับพี่คชา